หลายคนยอมรับนะครับว่าการเข้าไปร่วมลงทุนกับบริษัทนั้นเกิดจากการสร้างความน่าเชื่อถือนะครับโดยขั้นตอนแรกนะครับจะใช้วิธีการเปิดเรียนเกี่ยวกับการขายของออนไลน์นะครับก่อนที่มีโค้ชนะครับมาแนะนำโน้มน้าวนะครับให้ร่วมซื้อสินค้าผลิตภัณฑ์และก็ให้หาเครือข่ายเป็นลำดับต่อไปครับ ผู้เสียหายกว่า ยี่สิบ คนนำหลักฐานการร่วมลงทุนจำหน่ายสินค้าผลิตภัณฑ์เสริมความงามกับบริษัทแห่งหนึ่งซึ่งเปิดเป็นลักษณะตลาดแบบตรงมาให้ตำรวจกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคให้ตรวจสอบว่าบริษัทแห่งนี้เข้าข่ายความผิดหรือไม่เนื่องจากผู้เสียหายหลายคนถูกชักชวนให้ร่วมลงทุนแต่กลับไม่ได้รับสินค้าและค่าตอบแทนตามที่ตกลงไว้หนึ่งในผู้เสียหายเปิดเผยว่าได้สนใจเข้าร่วมกับบริษัทแห่งนี้หลังมีการประกาศคอร์สเรียนสินค้าออนไลน์ในช่วงโควิดระบาดจึงอยากมีรายได้เสริมเสียค่าสมัครครั้งแรก สองพันห้าร้อย บาทระหว่างเรียนจะมีผู้ที่อ้างว่าเป็นบอสมาสอนและชักชวนร่วมลงทุนด้วยการซื้อสินค้าของบริษัทรวมทั้งให้หาตัวแทนจำหน่ายหรือลูกข่ายด้วยการยิงแอดโฆษณาโดยให้จ่ายเงินเองเพื่อให้มาซื้อสินค้าผู้บริหารหรือว่าโค้ชโน้มน้าวว่าหากยิ่งซื้อมากก็จะมีรายได้มากขึ้นและจะใช้คำพูดบ่อยครั้งนะครับเมื่อเข้าอบรมว่าทำงานผิดที่สิบปีก็ไม่รวยแต่สุดท้ายไม่ได้กำไรตามที่กล่าวอ้างโดยลงทุนไปกว่า สองแสน บาทครับ
เริ่มต้นสมัคร สองพันห้าร้อย ซื้อกินซื้อใช้มีแพลตฟอร์มบริษัทสามารถขายได้นะคะแล้วก็ถ้า สองหมื่นห้าพัน นี่ก็จะเป็นเหมือนสาขาอีกสาขานึงเหมือนเราเปิดสาขา ซี พี อะค่ะเหมือนถ้าเราเปิด dealer ก็คือ dealer รายใหญ่นะคะเราก็จะมีผลกำไรจากส่วนแบ่งจากหลายทิศทางนะคะ อ่าพอเราเข้ามาเรียนเสร็จปุ๊บนะคะเราก็รู้สึกว่า เอ๊ะมันไม่ได้อย่างที่สอนให้ขายให้ขายปลีกนะคะเพราะว่าเขาบอกว่าขายปลีกมันได้เงินน้อยให้ยิงหานักเรียนเข้ามาเรียนนะคะ
อืม หาคนมาเพิ่ม
หาคนเข้ามาเรียนเพื่อที่จะมาเปิดสมัคร
อืม
จะได้กระจายของเราที่เรามีอยู่เนี่ยสิบลังเนี่ย
อืม
กระจายไปให้ลูกทีมที่เขาสนใจเรียนเผื่อเขาสนใจจะทำธุรกิจเนี้ยค่ะ
อืม
อ่า
นี่คือวิธีการหาสมาชิกของเขา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ เขาจะมีสคริปต์ให้พูดนะคะว่าเราจะบอกนักเรียนยังไงให้เข้ามาเรียน นักเรียนเรียนวันแรกเราต้องตามยังไงเราต้องส่งลิงก์ไลน์นะคะห้องซูมเข้าไปให้นักเรียนนะคะที่สนใจนักเรียนเนี่ยคือจากจากการที่เราไปยิงหา นักเรียนมาเรียนนะคะเพื่อที่จะมากระจายของเรานะคะ อ่าก็คือว่า เราลงไปแล้วใช่ไหมคะเราไม่รู้ว่ามันต้องเสียค่า ad เองต้องยิง ad หานักเรียนเองเพื่อมากระจายของถ้าขายปลีกมันได้กำไรน้อยซึ่งถ้าขายเป็นเอ่อเป็นล็อตล็อตถ้าหานักเรียนเข้ามาเรียนถ้าสนใจสมมุติ
อืม
supervisor นะคะ สองหมื่นห้าพัน เราก็ตัดไปได้หนึ่งลัง
อืม
ถ้า dealer เราก็ตัดของเราได้หมดเราก็จะมีเงินเหลือที่เราลงทุนไปนะคะกลับคืนมา
รองประธานมูลนิธิเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคมผู้ที่รับเรื่องร้องเรียนเปิดเผยว่าทางมูลนิธิได้รับแจ้งจากผู้เสียหายนะครับว่าได้รับผลกระทบจากการลงทุนตั้งแต่เดือนมิถุนายนขณะนี้รวบรวมรายชื่อได้แล้วประมาณกว่าห้าร้อยคน จึงอยากให้ตำรวจปคบช่วยตรวจสอบว่าพฤติกรรมของบริษัทแห่งนี้ได้ดำเนินกิจการเป็นไปตามวัตถุประสงค์ในการยื่นจดทะเบียนบริษัทถูกต้องหรือไม่ประกอบกับลักษณะการชักชวนให้มีการลงทุนเข้าข่ายลักษณะความผิดหรือไม่ครับ
ในเรื่องของกฎหมายนะครับ วันนี้เราพาผู้เสียหายนะครับจากบริษัทชื่อดังขายตรงชื่อดังนะครับ มาเพื่อให้พนักงานสอบสวนนะครับ ซึ่งท่านผบตรได้สั่งการเตรียมไว้นะครับ นะครับ ในเรื่องของว่าให้ตรวจสอบนะครับว่าบริษัทแห่งนี้นะครับ ผิดในเรื่องของ การฉ้อโกงประชาชนหรือไม่นะครับ นะครับสอง ผิดในเรื่องของแชร์ลูกโซ่หรือไม่ตามพระราชกำหนดการกู้ยืมที่เป็นการฉ้อโกงประชาชนพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ดนะครับ สาม ผิดตามพรบคุ้มครองผู้บริโภคปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง หรือไม่นะครับในเรื่องของการโฆษณาเกินจริงเป็นเท็จเนี่ยฮะ สี่นะครับ ผิดพรบขายตรงและการตลาดแบบตรงพศ สองพันสี่ร้อยสี่สิบห้า หรือไม่นะครับ ซึ่งต่างๆนานาตรงนี้ยังมีในเรื่องของพระราชบัญญัตินะครับ การกระทำความผิดว่าด้วยคอมพิวเตอร์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งแก้ไขมาในมาตรา สิบสี่ วงเล็บหนึ่งในเรื่องของการนำเข้าข้อมูล ที่บิดเบือนนะครับปลอมบางส่วนหรือปลอมทั้งหมดหรือ นำเข้าข้อมูลที่เป็นเท็จนะครับในประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ประชาชนนะครับ
โดยตำรวจได้มีการจัดชุดพนักงานสอบสวนจำนวน สามสิบ นายเพื่อรับเรื่องร้องทุกข์ของผู้เสียหายที่นำหลักฐานมาให้ตรวจสอบพิจารณาดูว่าเข้าข่ายการกระทำความผิดหรือไม่ครับณเวลานี้ยังไม่สามารถประเมินมูลค่าความเสียหายได้นะครับเนื่องจากว่าณเวลานี้เองยังคงมีผู้เสียหายทยอยเดินทางมาอย่างต่อเนื่องนะครับส่วนก่อนหน้านี้ที่มีนักแสดงปรากฏเป็นข่าวนะครับทางผู้เสียหายก็ยอมรับนะครับว่าในระหว่างที่มีการอบรมนั้นไม่พบหรือว่าไม่พบการปรากฏตัวของนักแสดงแต่จะพบการปรากฏตัวของนักแสดงในขณะที่มีการจัดงานเลี้ยงประจำปีเท่านั้นครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะค่ะ